ครับหลังจากที่เราถามท่านผู้ชมไปว่าท่านผู้ชมอยู่ทีมไหนครับทีมของอามชุติมา
อืม ค่ะ
หรือว่าทีมของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะฮะหรือว่าทีมอาร์มพงศธร
ใช่ เพราะว่ามีคุณผู้ชมตอบมาแล้วว่าเป็นทีมของพี่อาร์มพงศธร
แต่ว่าทีมของเราเนี่ยต้องรวมทั้งคุณกนกนวลแล้วก็ทีมงานข่าวทุกคนด้วยที่ร่วมแรงร่วมใจทำงานกัน
<chuckles> เออ แต่ว่าทีมของเราไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ
ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะเพราะไม่น่าจะโดนเรื่องของลิขสิทธิ์นะฮะ
เออ ฟ้องร้องแบบนี้ไม่มีนะ
เออแต่ว่าอามชุติมาเนี่ยก็มีกรณีพิพาทเกิดขึ้น
ค่ะ
หลังจากที่เธอนำเพลงของตัวเองขึ้นไปร้องไปแสดงบนเวที
อืม ค่ะ
แล้วปรากฏว่าลงจากเวทีมามีตำรวจมาเชิญตัวไปสอนอนะฮะไปรับทราบข้อกล่าวหาว่ามีคนฟ้องว่าอามชุติมาเนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์นำเพลงของค่ายไหทองคำไปร้องเรื่องนี้ทำให้คุณอามชุติมาเองก็ไม่สบายใจปวดใจด้วยนะแต่งเพลงนี้มาเองแท้ๆนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ไม่สามารถร้องเพลงของตัวเองได้หลังจากเรื่องนี้มีการเผยแพร่ไปเนี่ยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ออกมาบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะมาช่วยดูคดีนี้ให้นะฮะถึงขั้นบอกว่าตำรวจคนไหนที่จับคุณอามชุติมาบนเวทีอีกจะดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วยมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็คือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนั่นเองนะครับล่าสุดหลังจากที่มีทนายความชื่อดังเข้ามาช่วยดูแลเรื่องของคดีให้เนี่ยตอนนี้คุณอามชุติมาเองก็บอกว่ามีกำลังใจมากขึ้นนะครับใน Facebook ของอามชุติมาก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อช่วงเช้านะครับเป็นภาพถ่ายของน้องอาร์มเนี่ยกำลังเดินรอขึ้นเครื่องที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อเดินทางไปที่นครศรีธรรมราชมีข้อความระบุแบบนี้ครับว่าตื่นเช้าๆมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากบางโพสต์ก็ขึ้นข้อความบอกว่าขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องประชาชนขอบคุณทนายสงกรานต์ขอบคุณคุณอัจฉริยะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้ความเมตตานะครับแล้วก็ยังมีภาพขณะที่น้องอาร์มอยู่ภายในห้องอัดมีคุณแม่คอยเฝ้าให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดแล้วก็ประกาศด้วยนะครับว่าหนูชูนิ้วสู้ๆเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าไม่เคยยอมแพ้ใดๆก่อนจะบอกว่าได้นอนพักผ่อนเพียงแค่สามชั่วโมงก็ต้องเข้าห้องอัดนะฮะมาอัดเสียงซะแล้ว ขณะเดียวกันก็มีภาพของนักร้องสาวคุณอามชุติมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่ภาคใต้เนี่ยฮะบรรยากาศที่เราเห็นก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะครับถึงแม้ว่านายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำจะเคยออกมาประกาศนะฮะบอกว่าจะดำเนินคดีกับคนที่จ้างงานอามชุติมาทุกรายก็ตามนะฮะจนเรื่องนี้
อืม
หลายคนสงสัยว่า ทำได้ไหมอ่ะ
เออ
เออแล้วคนที่จ้างอามชุติมาไปร้องเนี่ยจะมีความผิดไหมอืม
ค่ะ เออแล้วร้องเพลงบนเวทีโดนจับโดนรวบเลยเหรอ
อืม
นี่หลายคนก็ถามว่ามันทำเกินไปไหมนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะ
ครับ
อย่างนายประจักษ์ชัยซึ่งก็เป็นเจ้าของค่ายไหทองคำก็เรียกว่าออกมาตอบโต้แบบดุเดือดเลย มีการใช้คำว่าเนรคุณด้วยนะ บอกว่าเนรคุณนี้มักจะตามมาด้วยคำว่าอำมหิตค่ะ
อืม ครับ
โดยคนนี้ก็คือนายประจักษ์ชัยไหทองคำเจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ดนะคะ เขาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว พร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ยาวเหยียดเลยค่ะ บอกว่าคำว่าเนรคุณมักจะตามมาด้วยคำว่าอำมหิต ฆ่าได้แม้กระทั่งคนปลุกปั้น คนให้โอกาสเจริญ โดยทันทีที่ข้อความนี้นะคะปรากฏออกไปในโลกโซเชียลเหล่าบรรดาแฟนคลับของอามชุติมาและก็คนบนโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะแต่ว่าความเห็นที่ว่านี้เป็นเชิงตำหนิในห้างประจักษ์ชัยนะคะขณะเดียวกันใน Facebook ของในห้างประจักษ์ชัยก็ยังระบุว่าเพื่อเป็นการชี้แจงสัญญาข้อกฎหมายผมจึงขอแต่งตั้งท่านดอกเตอร์วารินอัธนาคประธานชมรมโดมเพื่อคุณธรรมให้ดูแลคดีของค่ายไหทองคำตั้งแต่บัดนี้นี่เรียกว่าท้าชนในเรื่องของกฎหมายกันเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะเมื่อวานนะคะยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาในห้างประจักษ์ชัยได้มีการไลฟ์
อืม
Facebook ด้วย
อืม
ที่งานจุดเทียนพรรษาโมเมงบึงแกที่จังหวัดยโสธรนะคะ
ครับ
ช่วงหนึ่งค่ะมีการระบุข้อความเรียกว่าร้อนแรงเลยนะคะบอกว่าจะจำเหตุการณ์ที่คนมาด่าอาจารย์จนวันตายนี่บ้านผมครับมีแต่คนรักผมไม่ต้องห่วงครับดูกันยาวๆอันนั้นแค่ภาพลวงตาเจ็ดสิบสองชั่วโมงจวด
อืม
จังว่ากูซีย่านมึงนะบอกแบบนี้เลย
เออ
คิดว่ากลัวนักหรอซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่าเจ็ดวันให้มาเคลียร์ผ่านไปห้าเดือนสัญญาหลักก็คือสัญญาหลักภาพลวงตานิยาย
เออ
เอฟ ซี ใครก็แล้วแต่นิยายผมไม่ตายง่ายๆนี่มีการบอกแบบนี้
อืม
แล้วก็มีการบอกด้วยนะคะว่าผมไม่ถอยคนอย่างผมหรือถอยมันมีวิธีการสู้ทนายอย่ามโนไม่มีการถอยปากกล้าอยากขาสั่นเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของในห้างประจักษ์ชัยกันหน่อยค่ะ
วันนี้ คิดดี
ขณะที่
ทำดีเออสุดยอดครับมือเนี่ยทำบุญครับ
รับประทานอาหารเย็นหรือว่าพาแรงร่วมกับทีมงานของ
วันนี้เราทำบุญครับ มา
ชุมชนบึงแกอยู่นี้นะคะทางเวทีของเราก็เตรียมการแสดงโดยลูกหลานจากตระกูลประเทืองวิทยาคมนะคะมาดูความสามารถของลูกๆหลาน
สบายสบายครับสบายใจครับ สบายใจครับผม โอ้ยจ่ายภาษีจ่ายปีที่แล้วล้านสองครับ
ในเชิงเช่นของดนตรีแล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
อ่า ปีที่แล้วก็จ่ายครับ สบายนะครับเดี๋ยวคงมีฟ้องกลับ
ในขณะเดียวกันก็เที่ยวชมเชียร์
ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงครับ
นะคะซื้อสินค้าต่างๆนำมาจำหน่าย
นักเลงคีย์บอร์ดบ้างนะครับไม่ต้องห่วงครับ ขอบคุณมากมายครับจะเอฟซี
บอกได้เลยว่าเป็นสินค้าที่
ใครก็ยินดีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
มีคุณค่า
วันนี้มาทำบุญครับ
พร้อมที่จะ
จวด จวดอย่างเดียวครับวันนี้
พร้อมที่จะจำหน่ายตามที่ท่านต้องการนะคะก็คือต่อรองกันได้นั่นเองนะคะเป็นสินค้าที่ทำด้วยมือ
จวดไหมครับจวด จวดครับพี่น้องครับจวด จวดอย่างเดียวครับผม จวดครับผม จวดครับพี่น้องครับจวดอย่างเดียวครับ
ทำด้วยใจแล้วนำมาจำหน่ายใน
งามแท้
งาน ไฟมงเมงของพวกเราในวันนี้ค่ะ
หัวใจ อ่ะจวดอย่างเดียวครับ เฮ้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  จำจนวันตาย
ท่านที่เดินเหนื่อยแล้วชมเหนื่อยแล้วถ่ายรูปเพียงพอแล้ว
จะมี คนจำเหตุการณ์ที่มาด่าอาจารย์จนวันตาย
มานั่งอยู่หน้าเวทีได้เลยนะพักผ่อนสักนิดนึงมาดื่มมากินเสร็จแล้วค่อยลุกไปดูใหม่
จะได้จำจนวันตายไม่เป็นไร จำจนวันตายอาจวด
ซื้อใหม่อีกรอบนึงก็ยังได้ค่ะ
ไม่มีใครครับทีนี้
เราจะมีดนตรีเพราะๆให้ท่านได้ชม
บ้านผมครับ บ้านผมครับมีแต่คนรักผมครับ
ได้ฟังอยู่ตรงนี้นะคะ มีเก้าอี้เยอะแยะทีเดียวหยิบเก้า
ไม่ต้องห่วงครับ ดูกันยาวๆครับ
เพิ่มข้อมูลให้หน่อยนะครับสำหรับดร.วารินทร์ อัธนาคประธานชมรมโดรนเพื่อคุณธรรมเนี่ยที่จะมาดูแลคดีของทางค่ายไหทองคำเนี่ย
อืม
ทีมงานบอกเพิ่มเติมนะฮะบอกว่าดร.วารินเนี่ยเป็นอดีตแกนนำเสื้อแดงภาคอีสานแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางกฎหมายอะไรนะฮะแค่บอกให้ฟังเฉยๆจะได้รับทราบกันเอาไว้
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ก็มาดูคดีนี้เรียกว่าท้าชนกับคุณอัจฉริยะแหละว่าตามข้อกฎหมายแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อ
อืม
แต่ก็เมื่อกี้เห็นในห้างประจักษ์ชัยบอกจวดจวดทั้งคลิปเลยนะ
ครับ คืออะไรฮะ
ประมาณว่าสนุกกันเลยเอาให้เต็มที่ไปเลย
อ๋อ
นี่บ้านของผมเอาให้สนุกกันไป
ก็คือหมายความว่าไม่ได้หวั่นเกรง
เออไม่ได้กลัว
กับเรื่องนี้แต่อย่างใดนะฮะตัวเองก็ยืนยันว่าทำอย่างถูกต้อง
อืม ค่ะ
ทางนายห้างประจักษ์ชัยก็บอกว่าจริงๆแล้วในสัญญาของค่ายไหทองคำก็เหมือนกับค่ายใหญ่ทั่วไปอะ
เออ
ลักษณะของลิขสิทธิ์เหมือนกันเลยก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองแต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนสงสัยก็คือการที่นายห้างประจักษ์ชัยออกมาประกาศนะฮะว่าต่อจากนี้ไป
ค่ะ
เอ่อใครก็ตามเนี่ยที่จะมาจ้างอามชุติมาต้องระวังเพราะถ้าจ้างไปแสดงคอนเสิร์ตใดก็ตามจะมีการไปแจ้งความดำเนินคดี
ค่ะ อืม ค่ะ จับเลยนะเออ
เออไปจับทั้งคนที่มาว่าจ้างอามชุติมาด้วย
ค่ะ
เรื่องนี้ทำได้ไหมต้องไปถามทางผู้สันทัดกรณีเรื่องของกฎหมายนะครับโดยนายรัชพลศิริสาครทนายชื่อดังและก็เจ้าของเพจสายตรงกฎหมายบอกแบบนี้ครับว่าช่วงนี้น้องอามชุติมานักร้องคนดังเนี่ยกำลังโดนมรสุมอย่างหนักแล้วก็มีรายงานว่าจะมีการแจ้งให้ตำรวจจับบนเวทีซึ่งการจะจับตัวผู้ต้องหาต้องดูได้ว่าผู้ต้องหามีพฤติการจะหลบหนีหรือไม่ถ้าไม่มีพฤติการหลบหนีการจะจับต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับนอกจากนั้นการจะจับบนเวทีหรือว่าขณะแสดงคอนเสิร์ตอันนี้ไม่สามารถทำได้เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมาย ทนายรัชพลระบุเพิ่มเติมว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราห้าเรื่องการใช้สิทธิ์จะต้องทำโดยสุจริตซึ่งการสั่งให้ตำรวจไปจับขณะที่น้องอาร์มอยู่บนเวทีอาจถือได้ว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นการใช้สิทธิ์ทำให้คนอื่นเสียหายถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเพราะถ้าจะจับจริงๆเนี่ยสามารถจับเมื่อลงมาจากเวทีได้อยู่แล้วการบุกจับคาเวทีจึงไม่สามารถทำได้หากเจ้าหน้าที่บุกจับคาเวทีจริงๆน้องอาร์มก็สามารถที่จะดำเนินคดีกลับได้เช่นเดียวกันนะครับ
เออนี่แหละค่ะ แต่ว่าหลายคนก็มีการสอบไปถามถึงสัญญา
เออ
สัญญาที่ไปเซ็นกันไว้นานแล้วแหละ
ครับ
แบบนี้ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้สามารถที่จะยกเลิกสัญญาได้ไหมบอกล้างได้ไหมนะคะ เรื่องนี้ค่ะทนายนิด้าหรือว่านางสาวสรัญญาหวังสุขเจริญ
อืม
ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วย บอกว่ากรณีของน้องอามชุติมา สัญญานี้บอกล้างไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าระหว่างที่ทำสัญญาก็มีการรับรู้กันทั้งสองฝ่าย แม้ว่าจะมีการทำสัญญาในขณะที่น้องอาร์มเป็นผู้เยาว์แต่ว่าสัญญาก็มีการผูกมัด หรือว่าตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขข้อบังคับ ต้องให้ผู้ปกครองรับทราบยินยอม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเซ็นหรือว่าทางวาจา ก็ถือว่าเป็นการให้สัตยาบันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ส่วนกรณีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือว่าไม่ได้เงินตามที่ตกลงเอาไว้ในเงื่อนไขข้างต้น ก็ต้องยอมรับสภาพแล้วก็ไปสู้กันในชั้นศาลเองค่ะ
ที่เราจะทำนิติกรรมนั้นน่ะต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดา ไอ้คำว่าผู้บิดามารดาต้องให้ความยินยอมนั้น กฎหมายไม่ได้บอกเอาไว้ว่าการยินยอมนั้นต้องทำเป็นหนังสือเป็นแบบฟอร์ม เป็น pattern อย่างไร ต้องระบุโดยชัดแจ้งว่า ดิฉันนางสาวสรัญญาหวังสุขเจริญ ซึ่งเป็นมารดาของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเอ่อขอยินยอมให้เด็กผู้หญิงคนนี้เข้าทำนิติกรรม เข้าทำสัญญา เข้าทำอะไรต่างๆ อาจจะไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนี้ แค่สมมุติว่า ลูกสาวของพี่นะคะ อายุสักประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด สิบห้า ก็ได้เนี่ย เข้าไปทำนิติกรรมต่างๆ เป็นภาระผูกพันตัวเอง พี่นั่งอยู่ด้วยในขณะทำนิติกรรมเนี่ย พี่ไม่ได้บอกห้ามว่าอย่าทำนะลูก หรือพี่ไม่ได้อวยว่าทำเลยเอาได้ อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการให้สัตยาบันไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นสัญญาที่ผู้เยาว์เซ็นลงไปนั้น ก็จะมีผลใช้บังคับโดยสมบูรณ์ แล้วยิ่งถ้าหากสมมุติว่าพี่ได้เซ็นเป็นพยาน นั่นหมายความว่าพี่ยิ่งรับทราบในการทำนิติกรรมนั้นแล้ว มันก็จะสามารถใช้บังคับได้ แล้วมันก็จะไม่สามารถที่จะ บอกล้างนิติกรรมนั้นได้แล้วเหมือนกัน
ค่ะทนายนิด้าบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่ามีข้อยกเว้นค่ะว่าหากการทำสัญญานั้นอีกฝ่ายใช้ถ้อยคำที่หลอกลวงหรือว่าใช้กลอุบายต่างๆมาบีบบังคับให้เซ็นยอมหรือว่ายอมรับเงื่อนไขถือว่าสัญญาดังกล่าวนั้นจะเป็นโมฆะทันทีแล้วก็จะไม่มีผลบังคับใช้ใดๆทั้งสิ้นด้วยค่ะ
อืม อันนั้นเป็นทางด้านของทนายนิด้า
ค่ะ
มาที่ทางทนายสงกรานต์กันบ้างทนายสงกรานต์เองก็ให้ข้อมูลน่าสนใจเหมือนกันนะครับเรื่องของหนังสือยกเลิกสัญญาของคุณอามชุติมากับค่ายไหทองคำเนี่ย ทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะครับก็มีการโพสต์ Facebook เปิดเผยเอกสารแจ้งยกเลิกสัญญาของอามชุติมาซึ่งเป็นการอ้างถึงสัญญาว่าจ้างศิลปินนักร้องและสัญญาโอนลิขสิทธิ์รวมหกฉบับบอกว่า มารดาโดยชอบด้วยกฎหมายมอบหมายให้นักกฎหมายมีหนังสือแจ้งยกเลิกสัญญาทั้งหมดตั้งแต่สามกรกฎาคมปีหกหนึ่งส่วนคู่กรณีจะโต้แย้งประการหนึ่งประการใดก็คงต่างฝ่ายต่างโต้แย้งและนำสืบกันในชั้นศาลยุติธรรมตามพยานหลักฐานและพฤติการในคดีเพื่อให้ศาลได้พิจารณาและมีคำพิพากษาถ้ามิอาจหลีกเลี่ยงได้นะครับส่วนจะเป็นการใช้กลช่อฉนกลอุบายกลลวงหรือไม่รวมทั้งข้อสัญญาต่างๆที่เป็นข้อสัญญาสำเร็จรูปที่ให้อามชุติมาได้ลงลายมือชื่อทั้งหกฉบับหรือว่าล่าสุดที่ลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีที่โรงพักตำรวจภูธรผลจะเป็นอย่างไรก็คงไปว่ากันกล่าวกันในในชั้นศาลนะครับขณะที่ข้อสัญญาต่างๆหรือแม้แต่บันทึกประจำวันของตำรวจที่ให้อามชุติมาหลังจากหลงเชื่อจึงได้ลงลายมือชื่อไปพูดถึงการเซ็นสัญญานะครับจะมีผลผูกพันหรือไม่หลังบอกเลิกสัญญาแล้วจะมีสภาพบังคับหรือไม่และเป็นธรรมหรือไม่คงจะต้องเป็นดุลยพินิจของทางศาลยุติธรรมนะครับ
โดยในเนื้อหาในหนังสือฉบับนี้นะคะระบุว่าหลังจากที่ได้ทำสัญญาว่าจ้างจำนวนสามฉบับลงไว้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ทั้ง สาม ฉบับกับนางสาวชุติมาโสดาภักดิ์โดยมีนางสาวชุติมาเป็นผู้ให้สัญญา มีสาระสำคัญที่สรุปได้ว่าผู้รับสัญญาตกลงเป็นผู้ลงทุนดำเนินการบันทึกเสียงและการโฆษณาเพื่อหาชื่อเสียงให้แก่นางสาวชุติมาตกลงรับว่าจะบันทึกแผ่นเสียงให้อย่างน้อยปีละหนึ่งชุดรวมทั้งตกลงว่ารับผลประโยชน์ค่าตอบแทนในการรับงานคอนเสิร์ตและงานโชว์ตัวรวมถึงโฆษณาต่างๆเป็นของนางสาวชุติมาร้อยละเจ็ดสิบและเป็นผู้รับสัญญาร้อยละสามสิบมีกำหนดสัญญาห้าปีด้วยกันค่ะต่อมานะคะการตกลงทำสัญญาโอนลิขสิทธิ์สามฉบับลงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กับนางสาวชุติมาโดยมีนางสาวชุติมาเป็นผู้โดนลิขสิทธิ์และอีกฝ่ายก็เป็นผู้รับโอนลิขสิทธิ์มีสาระสำคัญทำนองเดียวกันโดยสรุปว่านางสาวชุติมาตกลงโอนลิขสิทธิ์งานเพลงตามสัญญาฉบับละหนึ่งเพลงคือเพลงผู้สาวขาเลาะเพลงภาพเก่าและเพลงอดีตเคยพังมีการตกลงชำระค่าตอบแทนด้วยนะคะเพลงละ หนึ่งหมื่น บาทรวมสัญญาทั้งหมด หก ฉบับด้วยกันแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาจนถึงบัดนี้ฝ่ายผู้รับสัญญายังไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญาว่าจ้างศิลปินศิลปินนักร้องทั้ง สาม ฉบับทั้งที่นางสาวชุติมาได้มีการแต่งเพลงแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ให้ตามสัญญาโอนลิขสิทธิ์อีกทั้งการออกคอนเสิร์ตหรือว่างานโชว์ตัวของนางสาวชุติมาผู้รับสัญญาก็รับเพียงค่าตอบแทนในส่วนของนางสาวชุติมาไปเป็นผลประโยชน์ของตนเองนะคะโดยส่งมอบให้กับนางสาวชุติมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นถือว่าไม่ครบถ้วนตามสัญญาที่ตกลงกันอันถือว่าเป็นการผิดสัญญาในสาระสำคัญและถือว่าเป็นการผิดกฎหมายทั้งทางอาญาแล้วก็ทางแพ่งด้วยค่ะ
แล้วก็มีการลงท้ายนะครับว่าหนังสือฉบับนี้ข้าพเจ้าในฐานะทนายความผู้รับมอบอำนาจของนางบุญหลายแกลนมารดาของผู้แทนโดยชอบธรรมกระทำการแทนนางสาวชุติมาโสดาภักดิ์ขอแจ้งยกเลิกสัญญาทั้งหกฉบับและให้ดำเนินการคืนเงินค่าผลตอบแทนส่วนของนางสาวชุติมาที่เอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตนโดยด่วน ภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่ได้รับหนังสือทวงถามฉบับนี้หากมีปัญหาหรือขัดข้อขัดข้องสงสัยประการใดให้ติดต่อกลับมาที่ทนายความแต่หากเพิกเฉยจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งทางอาญาและทางแพ่งโดยจะไม่มีการเตือนซ้ำอีกนะครับนี่คือข้อมูลจากทางฝั่งของทนายสงกรานต์
อืม ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ทางคุณอัจฉริยะเองก็ออกมาบอกนะครับว่าสัญญาเนี้ยน่าจะเป็นโมฆะ
อืม
เพราะตอนนั้นที่มีการเซ็นสัญญากันเนี่ยน้องอาร์มยังเป็นผู้เยาว์อยู่
ค่ะ เออยังเด็กอยู่
ถึงแม้ว่าจะมีชื่อของมารดา
ค่ะ
เซ็นเป็นพยานเนี่ยแต่ในเมื่อผลประโยชน์ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขอันเนี้ยคุณอัจฉริยะบอกว่ามันสามารถที่จะหักล้างได้นะครับสามารถที่จะล้างสัญญานี้ได้นะครับอืม
เออ ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องดูกันยาวๆนะเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างออกมาโต้เถียงกันแบบนี้แหละค่ะแต่หลายคนก็อยากรู้จักแล้วว่าทำไมประเด็นดราม่านี้มันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินมีผลกระทบซะเหลือเกินแล้วน้องอามชุติมาคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนนะคะเดี๋ยววันนี้ไปดูประวัติคร่าวๆของอามชุติมากันหน่อยค่ะอามชุติมานะคะชื่อจริงก็คือชุติมาโสดาภักดิ์ค่ะเกิดเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้ร้อยสี่สิบสอง
ครับ อืม ครับ
ปัจจุบันนะคะก็อายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬค่ะ มีน้องชายด้วยกันหนึ่งคน น้องสาวหนึ่งคน โดยเธอก็ถือว่าเป็นลูกคนกลางนะคะ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยี เอ็น Tech Tech International ที่จังหวัดบึงกาฬ โดยปู่และยายของน้องอามก็อยู่ในแวดวงการหมอลำค่ะ ทำให้น้องอามเองก็เรียกว่าอยู่กับเพลงหมอลำตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็เดินสายประกวดเวทีร้องเพลงหลายเวทีด้วยกัน รวมถึงร้องเพลงลงใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ก่อนที่เรียกว่าผลงานของน้องอามจะไปเข้าตานายประจักษ์ชัยนวรัตน์ซึ่งก็เป็นเจ้าของค่ายเพลงไหทองคำที่ทะเลาะวิวาทกันอยู่ที่วิวาทกันอยู่ตอนนี้นะคะ
อืม
แล้วก็มีการทาบทามค่ะบอกให้น้องอามเนี่ยเข้ามาอยู่ในสังกัดในเวลาต่อมาด้วย และนอกจากความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงแล้วนะคะ น้องอามชุติมาคนนี้เขาก็ยังมีความสามารถที่โดดเด่นที่เรารู้กันก็คือเรื่องของการแต่งเพลงนั่นเอง น้องอามสามารถแต่งเพลงได้ตั้งแต่ช่วงอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี เพลงนี้ก็ดังทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งเพลงอดีตเคยพัง ใช้เวลาการแต่ง ห้า เดือนเท่านั้นแล้วก็นำเพลงเนี่ยไปลงใน
อืม
Facebook ได้รับความนิยมล้นหลามเลยค่ะ รวมทั้งเพลงฮิตอย่างผู้สาวขาเลาะที่ลำไยไหทองคำนำไปร้อง ก็ใช้เวลาการแต่งเพียง สิบ นาทีเท่านั้น ก่อนที่เพลงนี้ก็จะโด่งดังเรียกว่าเป็นพลุแตกแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศค่ะ โดยความฝันสูงสุดของน้องอามนะคะ เจ้าตัวเคยบอกว่าการได้ทำงานในวงการเพลงได้แต่งเพลงดีๆ แล้วก็ทำฝันให้ครอบครัวเป็นจริง แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ดูเหมือนว่าการทำงานของน้องอามช่วงแรกเนี่ยดูเหมือนจะราบรื่นจนกระทั่งเมื่อช่วงกลางปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยน้องอามได้ออกมาแถลงข่าว แล้วก็พูดถึงจุดแตกหักกับทางค่ายไหทองคำด้วยค่ะ โดยระบุว่าถูกเอาเปรียบทั้งเรื่องของการแต่งเพลง ค่าตัวเวลาออกงาน รวมถึงโดนไล่ออกจากค่ายด้วย แต่น้องอามก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีปัญหากับลำไยไหทองคำแล้วก็ก้าวออกมาจากค่ายในท้ายที่สุด
อืม
ท่ามกลางตอนนี้ก็เรียกว่าปัญหารุมเร้าตามมาอย่างที่เป็นข่าวในขณะนี้ค่ะ
ขณะที่ทางลำไยไหทองคำเองเธอก็บอกนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องกับอามชุติมาก็จริงมีความผูกพันกันก็จริง
อืม ค่ะ
แต่ว่าเธอก็เป็นแค่นักร้องในค่ายอ่ะ
เออ
ก็ไม่ได้ไปรู้นะฮะว่าอามชุติมาได้รับเงินได้รับค่าตัวยังไงบ้างเธอรู้แต่ส่วนของเธอเท่านั้นเธอก็ให้ข้อมูลไว้แบบนี้นะครับจากเรื่องราววุ่นวายที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงของเราเนี่ยจะพาไปเทียบเคียงดูต่างประเทศหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้เรื่องของนักร้องกับค่ายเพลงเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆเรื่องการดำเนินคดี
เออ เรื่องของอืมสัญญาทาสแบบนี้เออ
เอออะไรแบบนี้นะฮะพาไปดูที่เกาหลีกันหน่อยนะครับเกาหลีเนี่ยพูดถึงแล้วต้องนึกถึงบอยแบนด์
ค่ะ อืม
บริษัทไม่ได้ถูกมองว่าเป็นการติดต่อทางธุรกิจนะครับตารางงานที่หนักมากเกินไปการออกสื่อมากๆอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีเพราะว่าจะทำให้ผู้ชมเกิดความเบื่อหน่ายได้เร็วขึ้นซึ่งยิ่งทำให้ระยะเวลาอาชีพการเป็นศิลปินสั้นเข้าไปอีกนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของธุรกิจบันเทิงที่เกาหลีเขาก็มองว่ามันเป็นครอบครัวนะ
อืม ค่ะ อืม ดูรายการสดช่อง นิวสิบแปด พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube นิว สิบแป ด อย่าลืมกด subscribe YouTube ช่อง นิวสิบแปด เพื่อติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง